รายงานผลการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการปีการศึกษา 2567 ค่ะ นางสาววรางคณา ยังคีรี วิทยาลัยการอาชีพไชยาค่ะ ได้ฝึกประสบการณ์ที่บริษัท New Journey Tour and Travel เป็นธุรกิจนำเที่ยวประกอบธุรกิจเป็นเวลา 6 ปี ลักษณะการประกอบธุรกิจนะคะ เป็นการทำงานเกี่ยวกับการนำนักท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวเป็นรายบุคคล หรือว่าเป็นกลุ่มคณะ ตามสถานที่ต่างๆ ที่นักท่องเที่ยวสนใจค่ะ ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการปฏิบัติงาน 1. บริการลูกค้า 2. งานมัคคุเทศก์ 3. จัดโปรแกรมทัวร์ 4. งานเอกสาร สมรรถนะที่ได้จากการฝึกประสบการณ์ด้านความรู้ การวางแผนจัดโปรแกรมนำเที่ยว ความรู้ด้านแหล่งท่องเที่ยว การให้บริการลูกค้า การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ด้านทักษะปฏิบัติเกี่ยวกับมัคคุเทศก์ คุณสมบัติจรรยาบรรณมัคคุเทศก์ บทบาทหน้าที่ขั้นตอนการปฏิบัติงานของมัคคุเทศก์ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า การจัดกิจกรรมนันทนาการ ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ด้านความเป็นครูนะคะ เป็นโอกาสสำคัญสำหรับครูผู้สอนในสายงานการท่องเที่ยว เพื่อที่จะได้นำความรู้ไปพัฒนานักศึกษาจากประสบการณ์จริง เช่น การท่องเที่ยว การโรงแรม การจัดการธุรกิจท่องเที่ยว หรือมัคคุเทศก์ การพัฒนาทักษะวิชาชีพจริง การเตรียมความพร้อมนักเรียนเข้าสู่ตลาดแรงงานค่ะ ปัญหาและอุปสรรคนะคะ วันเวลาของการทำงานไม่ต่อเนื่องกัน วิธีแก้ไขข้อเสนอแนะนะคะ ควรมีระยะเวลาการฝึกงานแบบต่อเนื่อง 15 วัน เพื่อประสิทธิภาพในการทำงานอย่างต่อเนื่องค่ะ วิดีโอตัวอย่างของการฝึกงานนะคะ ขั้นตอนที่ 1 จะต้องมีการเขียนโปรแกรมทัวร์นะคะ ให้ลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวเป็นผู้ตัดสินใจนะคะ หรือเลือกตามสถานที่ที่ลูกค้า request มาค่ะ หลังจากนั้นมีการเช็คจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็รถที่เราจะไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มีการทำป้ายติดหน้ารถนะคะ บัสที่ 1 บัสที่ 2 บัสที่ 3 นะคะ ตามกฎหมายนะคะ แล้วก็มีการทำการแท็กกระเป๋านะคะ ให้ลูกค้านะคะ ตามจำนวนลูกค้า จุดแรกที่เรารับลูกค้านะคะ เราก็นัดจุดนัดหมายนะคะ ก็คือสนามบินค่ะ พาไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ ในที่โปรแกรมได้กำหนดไว้นะคะ จากนั้นเราก็คอยบริการนะคะ ให้ความรู้บรรยายนะคะ เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวไปนะคะ ค่ะ เรากลับมายังโรงแรมนะคะ เราก็มาเปลี่ยนโรงแรมนะคะ ให้เป็นธีมงานวัดนะคะ ตามที่ลูกทัวร์ขอไว้นะคะ ค่ะ ก็จะมีพี่ผู้ช่วยไกด์หรือว่าพี่ไกด์หลายๆ คนนะคะ มาช่วยกันค่ะ เราก็จะมีบริการอาหารและเครื่องดื่มให้กับลูกทัวร์ด้วยนะคะ มีการชงเครื่องดื่มต่างๆ ค่ะ ค่ะ เมื่อเราพานักท่องเที่ยวครบตามโปรแกรมแล้วนะคะ คราวนี้เราก็มาส่งนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ยังจุดหมายปลายทางนะคะ ก็คือสนามบินนะคะ เราก็บอกลาพี่ๆผู้ช่วยพี่ไกด์นะคะ บ๊ายบาย ค่ะ และแล้วเราก็ฝึกงานเสร็จแล้วค่ะ จะนำความรู้ไปพัฒนานักเรียนนักศึกษาจากประสบการณ์จริง และเตรียมความพร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงานค่ะ